เก้าหนึ่ง หา มา เล่า
เก้าหนึ่งหามาเล่าวันนี้เป็นน้องต้นหทัยรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปุ๊
สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะ ค่ะ
ก็วันนี้นะคะ เรื่องราวที่หนูจะเอามาเล่า
ค่ะ
นะคะ ก็เป็นยังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจค่ะ
ค่ะ
ของพระองค์ท่านนะคะ ก็คือพระนางเจ้าสิริกิติ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าหรือที่เราเรียกกันตอนนี้ว่าพระพันปีหลวงนะคะ
ค่ะ พระพันปีหลวงอ่า
นอกจากโครงการในพระราชดำริที่เราคุ้นเคยนะคะ ถ้านับเนี่ยเป็นร้อยๆโครงการเลยค่ะพี่ปุ้ม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ศิลปาชีพนะคะ แล้วก็โครงการงานหัตถกรรมในเครือต่างๆแล้วเนี่ย พระองค์ยังทรงให้ความสำคัญนะคะ กับการอนุรักษ์ผืนป่านะคะ เรื่องของผืนป่า เนื่องจากว่าพระองค์เนี่ยมีท่านได้เสด็จพระราชดำเนินไปทุกที่ทั่วประเทศไทยใช่ไหมคะ และท่านก็ทรงเห็นว่าพื้นที่ป่าไม้เนี่ย เอ๊ะ นับวันนะคะ
ค่ะ
จะมีจำนวนที่ลดลง ลดน้อยถอยลงไปนะคะส่วนหนึ่งเลย
อืม
มาจากปัญหาเรื่องของธรรมชาติก็คือภัยพิบัติทาง เอ่อ ทางธรรมชาติค่ะ แล้วก็สาเหตุต่อมาก็คือเรื่องของบุคคล
อืม ฝีมือมนุษย์นั่นเองนะคะ
มนุษย์นะคะ ไปลักลอบค่ะ แอบลักลอบเข้าไปตัดไม้ทำลายป่า
ค่ะ
พระองค์ทรงพบว่าสาเหตุจากการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยแหละค่ะ มาจากปัญหาคือย้อนกลับไปว่าทำไมเขาถึงมาทำแบบนี้พระองค์ทรงมองลึกลงไปอีกนะคะ
อืม หาต้นเหตุ
หาต้นเหตุว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ล่ะ
ค่ะ อืม
ก็จนได้ทราบว่าเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องของความยากจน เมื่อหลายสิบปีก่อนนะคะ ประเทศไทยเรายังไม่ได้เป็นอย่างทุกวันนี้
อืม
นะคะ ต้องบอกว่าพระองค์ท่านเนี่ยวางรากฐานการเป็นปัจจุบันได้อย่างมั่นคงจริงๆนะคะ
ค่ะ
จนชาวบ้านเนี่ยแหละค่ะ หาที่ทางทำกินนะคะ บางคนก็ไปเผาป่า ไปหานั่นหานี่ บางคนก็ไปแอบตัดไม้ทำลายป่า
อืม
เผาครั้งหนึ่งอะค่ะพี่ปุ้ม เพื่อที่จะหาอะไรสักอย่างไม่ว่าจะเป็นเห็ดหรือว่าจะเป็นอะไรแบบเนี้ย
อืม
ห้าสิบหกสิบไร่เลยนะคะ แต่เอามาใช้ประโยชน์ทางการเกษตรจริงๆน่ะ
นิดเดียว
ห้าถึงสิบไร่เท่านั้น
ค่ะ
คือมันไม่คุ้มกับความเสียหายที่หายไป
อืม
พระองค์ทรงทราบนะคะ แล้วก็ทรงห่วงใยถึงปัญหาดังกล่าวนี้ค่ะ แล้วก็ทรงวิตกว่าประเทศชาติเนี่ยกำลังจะสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ
ค่ะ
พระองค์จึงพระราชทานพระราชดำริค่ะ ให้จัดตั้งนะคะ โครงการที่มีชื่อว่าโครงการป่ารักน้ำ
อืม
นี่คือต้นกำเนิดนะคะ
ค่ะ
เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ทุกข์ยากให้ได้มีอาชีพที่สุจริตนะคะ มีรายได้เพื่อประทังชีวิตโดยไม่ต้องไปตัดไม้ทำลายป่าอีกต่อไป
อืม ค่ะ
นั่นคือกำเนิดนะคะของโครงการป่ารักน้ำ จากนั้นค่ะได้ ได้มีการเริ่มทดลองครั้งแรกนะคะ ในพื้นที่ตำบลส่องดาว จังหวัดสกลนคร ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
อืม
เป็นโครงการปลูกป่าด้วยพันไม้ที่เป็นพันไม้ชนิดที่มีการเติบโตที่เร็วนะคะ โดยราษฎรเนี่ยจะเป็นผู้ปลูกแล้วก็เป็นผู้ดูแลกันเองเลย ปลูกบนพื้นดินที่พระองค์ท่านทรงซื้อและทรงเช่าพระราชทาน รวมทั้งพระราชทานเงินนะคะ
อืม
แก่ราษฎรผู้ยากจนที่เข้าร่วมโครงการด้วย
ค่ะ
วิธีการของพระองค์ท่านนะคะ ก็คือพระองค์เนี่ยจะเป็นผู้ที่ไปขอ <coughs> ซื้อพื้นที่ที่ชาวบ้านเนี่ยเขามีการแผ้วถาง
ค่ะ
แล้วก็ถูกทิ้งร้าง โดยเอาพื้นที่ที่ถูกทิ้งร้างแผ้วถางตรงนั้นล่ะค่ะ
อืม
เอามาพัฒนาต่อยอดให้เป็นโครงการป่ารักน้ำ ทรงเริ่มต้นด้วยการจัดหานะคะ หาที่หาทางให้ชาวบ้านเนี่ย อ่ะ ต้องมีที่พักอาศัยก่อนมีบ้าน
อืม
มีบ้านปุ๊บก็ต้องมีอาชีพนะคะ ก็หาอาชีพให้ มีการจัดสรรพื้นที่ให้ด้วยนะคะ คนละ หนึ่งถึงสอง ไร่
ค่ะ
ในพื้นที่เนี่ยก็สามารถประกอบปลูกพืชปลูกอะไรรับประทานได้ในครอบครัวนะคะ
อืม
มีบ้าน มีที่ทำกินให้ปลูกพืชผัก อ่า ให้ปลูกพืชผักแล้วก็ผลไม้ต่างๆ แบ่งพื้นที่ค่ะ สามารถเลี้ยงสัตว์ได้นะคะ สัตว์ที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงกันแล้วสามารถเอามาทานก็ได้ เอาไปขายก็ได้ ก็คือ
อืม
พวกเป็ด พวกไก่นะคะ
อืม
เนื้อก็ทานได้ไข่ก็ทานได้ขายได้หมดเลยนะคะ
ไข่ก็ขายได้อีก อา ค่ะ
แล้วส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นผืนนารวม นอกจากนั้นก็เป็นพื้นที่สำหรับปลูกป่าทั้งหมด คือแบ่งมาแผ้วถางไป
อืมๆค่ะ
สิบยี่สิบ ไร่เอามา ฉันจะซื้อ ฉันจะเช่า แล้วมาแบ่งจัดสรรให้
อืม
คือซื้อให้ให้เงินเขาแล้ว ยังให้อาชีพ
ค่ะ
ให้รายได้เขาด้วย
อา
นะคะ แทนที่เขาจะใช้พื้นที่ทั้งหมดตรงนั้นเนี่ย ก็ใช้แค่ หนึ่งถึงสอง ไร่ที่เหลือเอาไปทำเป็นพื้นที่ป่า
อืม ค่ะ
ได้ปลูกป่านั่นเองนะคะ โดยทั้งหมดเนี้ยชาวบ้านนะคะ เขาจะได้ช่วยกันดูแล โดยพระองค์ท่านเนี่ยจะว่าจ้างชาวบ้านค่ะ เป็นรายเดือนด้วยนะคะ
มีรายได้อีกต่างหาก
ใช่ จากนั้นค่ะ พระองค์ก็จะค่อยๆถอยลงมา ลดความ ตอนแรกก็คือช่วยเหลือเต็มที่
อื ม ค่ะ
พอเขาเริ่มแข็งแรงยืนได้
อา
อันนึกถึงภาพแบบนี้จะเข้าใจกันง่ายๆ
ค่ะ
พระองค์ก็จะค่อยๆถอยมา
ค่ะ
มาดู มาดูชาวบ้านอยู่ไกลๆนะคะ
อืม
เมื่อชาวบ้านสามารถตั้งตัวหาเลี้ยงชีพได้ พระองค์ก็จะ เอ่อ โครงการนี้ก็จะค่อยๆชะลอ แล้วก็ยุติลง ก็คือเป็น step step ไป
อืม
แล้วก็ไปพื้นที่อื่นๆต่อไป เป็นโครงการในลักษณะแบบนี้
ค่ะ
เมื่อได้ทรงริเริ่มโครงการป่ารักน้ำขึ้นแล้วนะคะ พระองค์ท่านเนี่ยยังได้พระราชทานนะคะ พระราชนโยบาย ให้จัดตั้งหมู่บ้านป่ารักน้ำขึ้นด้วย เป็นหมู่บ้านเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ให้หมู่บ้านตัวเนี้ยมีสถานะเป็นบ้านน้อยในป่าใหญ่ ชื่อนี้เราเคยได้ยินและคุ้นหูกันมานานมาก
อืม เป็นหนังก็มีนะ บ้านเล็กในป่าใหญ่
ใช่
อะไรก็เป็นหนังก็มีเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าโครงการของพระองค์ท่านเนี่ย
โอ้ มีมานานมาก
บ้านน้อยในป่าใหญ่อยู่ในโครงการป่ารักน้ำนั่นเอง
นานมาก ค่ะ ค่ะ
นะคะ ให้ประชาชนเนี่ยช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือราษฎรที่เขายากจน
อืม
ไม่มีที่ทำกิน ซึ่งมีเยอะแยะเหลือเกินในอดีตนะคะ ให้ประชาชนเหล่านี้ถ้ามีความขยันมีความประพฤติที่ดี พระองค์ท่านค่ะก็จะพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างบ้านให้มีที่อยู่อาศัย
อืม
แล้วคนเหล่านี้พอมีบ้านอยู่จากเดิมไม่มีที่อยู่นะคะพอมีบ้านอยู่ปุ๊บสิ่งที่ตอบแทนพระองค์ท่านก็คือการไปดูแลรักษาต้นไม้ในโครงการนี่แหละค่ะ
ค่ะ อา
เมื่อไปดูแลรักษาแล้วพระองค์ท่านก็ยังพระราชทานเงินเป็นเงินเดือนนะคะในอดีตเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย บาท
อืม
ไม่น้อยนะคะ มีที่ทำกิน
โอ้โฮสมัยก่อนเยอะนะ
มีบ้านอยู่แล้วยังมีเงินเดือนอีกอาชีพหลักคือไปดูแลต้นไม้ในโครงการนี้
อา ค่ะ อืม
ปัจจุบันนะคะโครงการป่ารักน้ำในพระราชดำริเนี่ยมีอยู่ทั้งสิ้นคือห้าแห่ง ห้าพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะคะก็มีโครงการ ป่ารักน้ำบ้านถ้ำติ้วอยู่ในอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนคร แล้วก็โครงการป่ารักน้ำบ้านป่ารักน้ำในตำบลโคกศรีอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
อืม
ถัดมาเป็นโครงการป่ารักน้ำที่บ้านกุดนาขาม ตำบลเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนครแล้วก็โครงการป่ารักน้ำบ้านจาน ตำบล ม่วงอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครและสุดท้ายคือโครงการป่ารักน้ำบ้านทรายทองในตำบลปทุมวาปีอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครส่วนใหญ่จะอยู่ในสกลนครซะส่วนใหญ่นะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นอกจากนี้พื้นที่ต่างจังหวัดนะคะพระองค์ยังทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญการเพิ่มพื้นที่สีเขียวขยับมาในเมืองกรุงเทพมหานครค่ะ เมืองสีเขียวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกสิบพรรษาสิบสองสิงหาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้าในปีนั้นนะคะพระองค์พระราชทานการจัดสร้างสวนสาธารณะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้คนกรุงเทพเนี่ย มีปอดค่ะ
อืม
ปอดขนาดใหญ่สำหรับหายใจรับอากาศบริสุทธิ์
ค่ะ
และยังได้เป็นแหล่งพักผ่อนและก็แหล่งเรียนรู้ด้วยนะคะ ถัดมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทางสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์และมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ร่วมกันนะคะจัดสร้างสวนสาธารณะในรูปแบบของสวนป่าชื่อนี้คนกรุงเทพคุ้นนะคะ
ค่ะ
จัดขึ้นภายในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แห่งเดิม
อืม
คุ้นๆไหมคะอยู่แถวๆไม่ไกลบ้านบ้านสวพเราเท่าไหร่
ค่ะ
จัดขึ้นภายในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แห่งเดิม
อืม
สวนป่ารักน้ำแห่งนี้วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะเน้นย้ำให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของต้นไม้และป่าค่ะแม้จะอยู่จะใจกลางเมืองนะคะอยู่กรุงเทพมหานครกรุงเทพเราก็มีพื้นที่จำกัดนะคะ แต่ว่าพันธกิจสำคัญคือการปลูกป่าไม้จำเป็นต้องใช้พื้นที่ขนาดใหญ่ทุกที่ที่มีพื้นที่ว่าง นั่นหมายความว่าทุกที่สามารถปลูกต้นไม้ได้ทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะ
ด้วยพระราชนโยบายของพระองค์ท่านค่ะให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ผืนป่า ทำให้พสกนิกรทุกพื้นที่นะคะ น้อมนำพระราชปณิธานมาสานต่อนะคะ
อืม
โดยการพัฒนาพื้นที่ในภูมิภาคให้เป็นพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้น มีทั้งการจัดแสดงพันไม้นานาชนิดค่ะ ที่ได้ขอพระราชทานพระราชานุญาต ใช้พระนามของพระองค์ท่านเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะคะ อาทิเช่น อาทินะคะ สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ สวนนี้จะอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งศูนย์ศึกษาพันไม้ป่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ สวนนี้อยู่ในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีหรือราชบุรีนะคะ แล้วยังมีอีกหลายๆโครงการค่ะที่เกี่ยวเนื่องนะคะกับการจัดการพื้นที่ป่า เมื่อครั้งเริ่มต้นโครงการป่ารักน้ำเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะนะคะ เอ่อ พระองค์ท่านเนี่ยระบุว่าการจัดการให้คนอยู่กับป่ากันได้โดยไม่มีราษฎรที่มีความคิดว่าตรงนี้เป็นป่า
อืม
ตรงนี้เป็นเขตบ้าน แต่ให้รู้สึกว่าเป็นป่าผืนเดียวกัน แล้วก็รู้จักรักษาหวงแหนป่าเสมือนเป็นสมบัติของตนเองนั่นเองค่ะ
อืมค่ะ
ความสำเร็จในอดีตก็ต่อยอดมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ทำให้พวกเราเนี่ยได้ เอ่อ มีพื้นที่ป่า
อืม
มีพื้นที่หายใจ มีพื้นที่ให้สัตว์ป่าได้อยู่ด้วยนั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม คือช่วงหลังเนี่ยเราจะเห็นนะ
ค่ะ
โครงการของพระองค์ท่านเนี่ย บางอย่างคือ คือ คือเรารู้แต่บางทีเราลืมไปแล้ว
อา
เออ แต่ว่าตอนนี้คือเหมือน เหมือนเราได้ย้อนนะ
ค่ะ
ได้ย้อน โอ้ พระองค์ท่านมีโครงการเยอะมากจริงๆ
ใช่
เยอะจริงๆ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่า พระองค์ท่านจะทำได้มากมายขนาดนี้เนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าพระองค์ท่านทำมาตลอด
อืม
ท่านไม่มีวันไหนเลยที่จะหยุด
ค่ะ
โครงการไหนทำแล้ว มีโครงการ สอง สาม สี่ ห้า หก ท่านก็ทำ ทำ ทำ
อืม
พอมาหันพวกเราเนี่ย เติบโตมาเกิดมาในผืนดิน ผืนแผ่นดินนี้ มองไปอีกที โอ้โห นี่คือสิ่งที่พระองค์ท่านสร้างเอาไว้
ค่ะ
นะคะ
สมัยก่อนถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของภาคอีสานเนี่ย เราจะนึกถึงความแห้งแล้ง
ใช่
คนอีสานก็ เอ่อ หนีเข้ากรุงเทพ หนีเข้าเมือง
ทิ้งบ้าน
ทิ้งบ้าน
อืม
เออ แต่ว่าช่วงหลังก็คือแบบมีที่ทำมาหากิน
ค่ะ
แล้วก็อีสานไม่แล้งแล้ว
ใช่
ผืนดินสามารถที่จะปลูกป่าได้
ค่ะ
อืม เยอะหลายโครงการค่ะ
ค่ะ
ทางภาค ทางภาคใต้ ภาคเหนือก็มีนะ อีสงอีสานคือมีทั่ว
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
แม้แต่ในกรุงเทพอย่างที่น้องต้นบอก
พื้นที่จำกัดแต่พระองค์ท่านก็มองเห็นว่า เอ๊ะ คนกรุงก็น่าจะมีปอดนะ
อา
พื้นที่ป่าที่ใช้ร่วมกันนะคะ
ค่ะ อืม แล้วมีหลายที่เนาะ สวนสมเด็จก็มี
ค่ะ
มีหลายที่ที่ให้เราได้ฟอกปอดในกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละค่ะ ก็อยากจะนำมาบอกกัน เมื่อไหร่ที่เรามีโอกาสได้ไปใช้พื้นที่นะคะ ที่เป็นป่า
อืม
แล้วพอเราได้รู้ที่มาที่ไปอ่ะ พอเรารู้สตอรี่ที่มาที่ไปปุ๊บ
ค่ะ
ความรู้สึกหนึ่งที่นอกเหนือจากว่าเราไปผ่อนคลาย เราไปสูดหายใจอากาศที่บริสุทธิ์
อืม
เราจะรู้สึกอีกหนึ่งความรู้สึก พอรู้ที่มาที่ไปปุ๊บเนี่ยเราจะรัก
ค่ะ
เราจะหวงแหน
อืม
และเราจะอยากรักษาให้อยู่กับเราไปนาน
เพราะเรานึกถึง นึกถึงความรักที่พระองค์มอบให้กับประชาชน
ๆใช่ค่ะ นะคะ
นะ อีกมากมายหลายโครงการเนาะ ซึ่งเราคงจะได้ติดตามมันต่อนะน้องต้น
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เก้าหนึ่ง หา มา เล่า